She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel pingsquare ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่week ของการสอบไฟนอลนะคะ ปิงก็จบม .สี่ แล้วนะคะ ปิงอยู่แผนวิทย์นะคะ แล้วก็ปิงจะสอบทั้งหมด สี่ วัน วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ แล้วก็วันจันทร์ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ Background Story ก็คือปิงส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำสรุปส่งให้เพื่อนนะคะ อย่างที่ปิงเคยทำคลิปไปแล้วก็คือปิงก็ได้เกรดสี่ในภาคเรียนที่ผ่านมา แต่ว่าภาคเรียนนี้ก็ยังลุ้นอยู่นะคะ ไปเริ่มดูอาทิตย์ที่เครียดหรือเปล่าก็ไม่รู้ของปิงกันเลย
You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under the subtle smile, we'll never know.
วันนี้ก็เป็นวันก่อนสอบไฟนอลวันแรกของปิงนะคะ ปิงก็เพิ่งตื่นฟังได้จากเสียง ข้าว brunch ของเราก็คืออะโวคาโดสลัดจริงๆปิงไม่ค่อยชอบอะโวคาโดเท่าไหร่แต่ว่ามีคนให้มานะคะ ก็เลยเอามาทำแล้วก็ไฮไลท์ของเราก็คือไข่ต้มคือมันจิ๋วแบบจิ๋วมากคือปิงแบบ
โอ๊ยน่ารัก
อันนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนเลย ก็ตอนนี้นะคะ ปิงยังอ่านไม่จบสักวิชาเลย แต่ว่าปิงก็ทำสรุปไปแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็คงจะมาท่อง แล้วก็ตอนกลางวันก็คิดว่าจะมาอ่านของวันพุธนะคะ เพราะว่าวันพุธปิงไม่มีเวลาอ่าน มันสอบติดกันเลยเนาะ ก็เลยจะอ่านของวันพุธก่อน แล้วตอนเย็นค่อยไปท่องของที่จะสอบพรุ่งนี้ นั่นคือ plan ค่ะ ตอนนี้ก็ขอกินข้าวก่อน
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
ตื้อดื้อดื้อดื้อคุณนึกออกแค่นี้ละมันชื่อเพลงว่าอะไรวะเป็นง
โอเค มัน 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 มันกำลังมันเคย มันเคยบูมมากช่วงหนึ่งกูจำได้แล้วกูจำได้แล้วแป๊บนึงนะ
แกมันติดอยู่ในหัวไม่ไหวแล้วรู้ว่าแกเป็นคนแรกที่ตอบเขาแกอ่านไวมากเลยเว้ยฉันรักแก
แน่นอน กูก็นึกว่ามีอะไร best part
Best Part ใช่ปะอ๋อใช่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 
ฮ่ามึง รู้จะว่าใครเป็นใคร กูไม่โคตรเก่ง
สุดยอดเลยคือกูอะหลอนเพลงนี้ตั้งแต่เมื่อคืนเว้ยแล้ววันเนี้ย
โอ้ย
ไบโออยู่อะก็ฮัมทำนองเนี้ยทั้งวันเลยเว้ย มึง trig review โง่มากแล้วแม่งเฉลยแบบเขาเรียกว่าอะไรโจทย์ผิดด้วยเว้ยแกโคตรแกง
มีทิ้งดิฮะ What อันไหนวะมึง
trig review อะ trig review เลยมีอยู่สองอันอะ
อะไรวะ อะไรวะ ไม่แฟร์เลย นางโพสให้ห้องมึงสองอันแต่ไม่โพสให้กูเลยเนี่ยนะ
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งให้มึงมึงไปส่งให้ห้องมึงต่อเลยก็ได้
ได้
มึงสุดยอดเลยว่ะกูรู้สึกกูไปอ่านหนังสืออย่าง
Peacefully ได้แล้วอะ
ฮะมึงให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร มึงควรภูมิใจที่มีเพื่อนเป็นกู
เออมึงภาษาไทยอ่านอะไรบ้างวะกูแบบ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
เออเล่มชมพูชมพูอ่ะ
หืม มีเล่มชมพูชมพูด้วยเหรอ
มันเรียกว่าอะไรหลักภาษา
อ๋อใช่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  มึงอันนั้นน่ะแทบไม่ต้องอ่านเลยเพราะว่าที่อาจารย์สอนในห้องแม่งไม่ตรงเว้ย
คือคือกูเปิดเปิดแบบ flip แบบแกเคยเห็น flip book ป่ะเออกูอ่านอย่างนั้นเลยอะแต่แกเขาลงกับโซเชียลไม่ได้เรียนอะไรเลย
เหมือนกัน
เขาก็เลยแบบกล่าวว่าแบบไม่ต้องอ่านแล้วกัน ไปอ่านเคมรอ
โอ้โห เค็ม <laughs> เครียดกว่าอีก
ละต้องอ่านด้วยเหรอกูกะจะเข้าไปมั่วแล้วออกมาเลยอะ
<laughs> ถ้าคะแนนเก็บมึงดีก็มั่วไปเถอะ
แล้วไม่ใช่เยลลี่อัพเวลดีๆด้วยนะเว้ยไอ้อันที่มันเป็น common
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้ว และปิ๊งอ่านจบไปแค่วิชาเดียว คือเลข และเป็นเลขที่ไม่ได้สอบพรุ่งนี้ด้วย <sighs> ตายเถอะก็คือตอนนี้เดี๋ยวปิงจะไปดูข้อสอบเก่าของวิชาสุขศึกษานะคะ แล้วก็ ปิงจะท่องภาษาไทย แล้วเราก็รู้กันอยู่ว่าภาษาไทยนั้น ใช่ค่ะ มันเยอะมากๆ มันเยอะแบบเยอะมากมาก เพราะว่าอาจารย์เขาไม่สโคปอะไรให้เลยนะคะ ปิงก็จะไปท่องตอนนั้น แล้วเดี๋ยวปิงก็จะต้อง ไม่ปิงจะไม่ติวเลขแล้วปิงจะพอแล้วโอเคนั่นแหละ มันก็จะมีแค่นั้นแต่วันพุธเนี่ย มันไม่มีเวลาอ่าน แล้วปิงยังไม่ได้อ่าน bio กับโซเชียลเลย และปิงจะต้องมาเก็บพรุ่งนี้แล้วมันเยอะเหมือนกัน Oh my god เออ นั่นแหละค่ะ บ๊ายบาย
Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa.
พูดพูดต้อนรับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
Everyone's lining up to see her.
Final Day เอ Final วันที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Final Day One
เย้ เมาละเมาละ
ตอนนี้ทุกคนลงหมดแล้ว
ตอนนี้เรากำลังรอสอบวิชาแรก ซึ่งสอบกันตอนแปดโมงครึ่งนะครับผม และตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงสิบนาทีถามว่าพวกเราอ่านอะไรกันไปบ้าง
ไม่ได้อ่านอะไรเลย
เรา เรามีความพยายามในการทำเกรดค่ะ สุดยอดอาจารย์ควรอาจารย์ควรจะภูมิใจในตัวพวกเรา สุดๆ กูขอถ่ายสควอตวันนี้ไว้หน่อย
คน memory เลย
เออ สควอตวันนี้เป็นคนที่สาบานร่วมเป็นร่วมตายกับ <laughs> สิ่งที่เราคุยกัน เพราะฉะนั้น
อันนี้ก็คือแบบสัญญาว่าเราจะไม่เราจะไม่ไปแฉ
เราจะไม่แฉให้ใครโอเคไหมเราจะไม่แฉให้ใคร
เราจะไม่แฉให้ใคร
แต่เราค่อยนิ้ว นี่คือเด็กเรียบร้อยคนเดียว นี่ ว่าเดี๋ยวฉันจะเอาไปตัดลง YouTube ให้หมดเลยเพราะเราทุกคนจะสัญญากันว่าเราจะไม่บอกใคร
คิดไว้เป็นพยาน
เป็นพยานว่าเรา ไม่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 
ต้องครับเป็นพยานนะครับ
เอ่อ ไอ จี N N A F A F A N TikTok ก็เหมือนกัน
โทรหาปามี่
จบแค่นี้นะคะทุกคน
อย่าเพิ่งจบยังไม่จบขออ่านก่อน
ทำไม
ปามี่
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa.
มาอัปเดตนะคะ วันนี้ก็สอบวันแรกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ปิ๊งก็จะมีสอบนะคะ สอบติดกันก็พรุ่งนี้ปิ๊งจะสอบวิชาเลขตัวยาก แล้วก็ไบโอ ก็คือชีวะเนาะ แล้วก็สอบสังคมนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มครึ่งแล้ว แล้วก็ปิ๊งก็เพิ่งจะเขียนสรุปทุกอย่างเสร็จ แต่ว่า ปิ๊งก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ เท่าไหร่ เพราะว่าสมองปิ๊งก็เริ่มจะเพลียๆแล้วนะคะ ปิ๊งก็เลยอาจจะไปอาบน้ำแล้วก็อาจจะนอนเลย หรือไม่ก็อาจจะเปิดผ่านๆดูอีกรอบนึง แล้วก็ทำโจทย์เลข แต่นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็คือเหนื่อยมากแบบกลับมาจากสอบก็คือปิ๊งต้องนอน แล้วก็นอนไปสองชั่วโมง
แล้วตอนนี้มันก็เลยห้าทุ่มครึ่ง
อันนี้นะคะก็คือเลขตัวยากของปิงก็เขียนสูตรออกมา แล้วก็อันนี้คือชีวะ อย่างเยอะอะบ้าไปแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือสังคมนะคะ แต่ นี่คือสิ่งที่ปิงจะต้องทำพรุ่งนี้แบบปิงจะมีคาบว่างก่อนสอบวิชาภาคบ่ายหนึ่งคาบนะคะ นั่นแหละค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนมาสอบวันที่สองแล้วก็ถือว่าผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะ ปิงสอบทั้งหมดสี่วัน เย้
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเบรกของปิง เพราะว่า ปิงสอบสองวันติดกัน แล้วก็เดี๋ยวจะสอบพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ปิงก็เลยจะอ่านหนังสือ แต่ว่า เยอะมากเลย คือปิงยังไม่เริ่มเลย พรุ่งนี้ปิงจะมีสอบวิชาภาษาอังกฤษหลักนะคะ แล้วก็จะมีเคมี มีเทคโนโลยี แล้วก็ history นะคะ ที่ถูกต้องของคำว่า history คือคำว่า history นะคะ ปิงขอโทษที่ trigger ทุกคนด้วย pronunciation ของปิงค่ะ คือวันแรกอะวันสอบวันแรกของปิงอะสำหรับปิงอะปิงว่ามันยากเว้ยวันที่สองอะปิงว่ามันง่ายไปหมดเลย แบบมันง่ายจนงงอะนั่นแหละก็วันนี้ต้องมาอ่านหนังสือ
She's a Mona Lisa.
Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa.
สวัสดีค่ะทุกคน
Every
ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบห้าและตอนนี้ปิงก็รู้สึกว่า ปิงไม่ไหวแล้ว คือแบบมัน mental breakdown สุดๆเลยอะมันแบบมีสี่วิชาแล้วตอนเนี้ยมันมันจะมันดึกแล้วอะคือปิงว่ามันก็เริ่มดึกแล้ว คือมัน oh my god ห้องมันมืดแล้วมันน่ากลัวมาก <sighs> คือมันจะอ่านไม่ทันแล้ว แล้วตอนนี้คือปิงจบไปแค่วิชาเดียว กำลังอ่านเคมีอยู่นะคะ แล้วยังเหลือแบบเทคโนโลยีกับ history ซึ่ง history อ่ะเป็นอะไรที่จำเยอะอย่างที่เราก็รู้กันอยู่ว่าแบบมันต้องจำอ่ะ แล้วก็เทคโนโลยีต้องอ่านทั้งหมด หกสิบสอง หน้า แล้วถามจริงนะ ใครจะไปอ่านทันวะ ตอนนี้คือแบบ
โอ๊ย
คือปิงไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน เพราะว่าปกติปิงจะเตรียมตัวมากกว่านี้ แต่สอบรอบนี้ปิงไม่อะไรไม่รู้แต่ปิงรู้สึกแบบไม่ค่อยอยากเตรียมตัวเท่าไหร่แล้วแบบ oh my god ตอนนี้คือมันจะอ่านไม่ทันแบบไม่ทันจริง ๆ แล้ว คือปิงไม่เคยเครียดแล้วก็แบบไม่เคยรู้สึกผิดหวังหมดหวังขนาดนี้อะแบบ oh my god ตอนนี้คือเป็นเครียดมากๆเลยอะคือภาษาอังกฤษอะปิงยังไม่ได้ท่อง vocab เลย แต่จดเสร็จแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ท่อง ภาษาอังกฤษอะมันจะเป็น poem ยาวๆให้อ่านใช่ไหม แล้วคือปิงอะยังไม่ได้อ่านทั้งหมดอีกรอบนึงอะแต่ว่าปิงอะเขียนสรุปมาแล้วจากโน้ตอะไรอย่างนี้ ของของแบบเออโน้ตระหว่างระหว่างเรียนที่จดมา แต่ว่าปิงยังไม่ได้อ่านทั้งหมดอีกรอบนึงแล้วคือปิงก็ไม่ได้เข้าใจเนื้อหามากขนาดนั้น เพราะว่ามันเป็นภาษาแบบเขียนกลอนอะเออ มันแบบไม่ใช่ภาษาปกติอะเอ้ย my god คือมันจะอ่านยังไงให้ทันอะตอนเนี้ยทุ่มครึ่งแล้ว เทคโนโลยียังไม่ได้อ่านเลย history ก็ยังไม่ได้อ่าน โอ้ยแล้วคือแบบแล้วมันก็เครียดแล้วมันก็แบบ คือมันคือพอเครียดเรื่องหนึ่งอะมันก็เครียดหลาย ๆ เรื่องต่อกันใช่ปะแล้วมันก็ทำให้ตั้งสมาธิอ่านไม่ได้เลยแบบ คือมันไม่นอนคืนนี้มันทำได้เว้ยแต่แบบ แต่แบบ เออถ้าพรุ่งนี้ข้อสอบภาษาอังกฤษเป็นข้อสอบที่มันต้องใช้สมาธิมาก แล้วถ้าปิงไม่ได้นอน ปิงก็อาจจะไม่มีสมาธิทำเคมีก็เขาชอบ trick อะคือ เออ oh my god welcome to final vibes ของจริงค่ะ Noble gas core is completely shielding then Hello มึง เอ่มไอ effective nuclear charge อะถ้ามันเป็น noble gas คือยังไงวะ Oh my god มันโบลอยู่อะคือไม่เขียนว่าแบบ
สิบแปดลบสิบก็ได้แปดไง
สิบแปดลบสิบ <laughs> สู้เขา สู้เขา สู้อาบน้ำก่อน ยังไม่ได้อาบน้ำเลย บ๊ายบาย นี่ทุกคน นี่คือปากกาที่เราใช้เขียนสรุปในช่วงแรกๆ ถึงกับมือหมดเลยนะ สักวันนะคะ ไม่นานหรอก เดี๋ยวปิ๊งจะทำคลิปเปิดสรุปทั้งหมดตั้งแต่ม หนึ่ง เที่ยงคืนแล้วค่ะทุกคน เที่ยงคืนแล้วนะคะ นี่คือวิชาแรกที่ปิ๊งจะสอบพรุ่งนี้ นี่อย่างสวยงาม อย่างสวยงามนะคะ ยังสวยงามอยู่ เคมีเป็นวิชาที่ปิ๊งใช้เวลาเยอะที่สุดนะคะ ตาดา ตาดา มีแค่นี้แหละ แต่ใช้เวลาเยอะมาก แล้วก็ นี่คือแบบเร่งรีบค่ะทุกคน ลายมือแบบสุดยอดมากเลย อันนี้ก็คือ history นะคะ แต่ก็มี politics นิดหน่อย ปิ๊งยังไม่ได้อ่านอีกหนึ่งวิชา ซึ่งมันมีทั้งหมด หกสิบ หน้านะคะ ปิ๊งก็คิดว่าอาจจะอ่านสรุปของเพื่อนเอาแล้วกันนะ แบบไม่ไหวแล้ว อาจจะอ่านมันผ่าน มันสอบคาบบ่าย เรามีพักเที่ยงไว้ทำไมคะทุกคน เรามีเอาไว้อ่านหนังสือได้เองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไปเจอกันพรุ่งนี้ ถ้าปิ๊งไม่ยุ่งมากจะถ่ายมาให้ดู ถ้ายุ่งก็อาจจะเจอกันหลังสอบเสร็จนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ไปอ่านอีกหนึ่งวิชาแล้วก็ Good night สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่สามในการสอบ final แล้ว ก็อย่างที่รู้กันจากเมื่อวานที่มี mental breakdown นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่เร่งรีบมากๆ เพราะว่าทุกนาทีมีค่าจริงๆ
อ่านวิชาสุดท้ายตอนพักเที่ยงแล้วก็สอบเลยนะคะ แล้วก็รีบออกมาจากขั้นนั้นเพื่อจะมาท่องประวัติที่ไม่ได้อ่านนั่นเอง แต่ว่า overall ก็คิดว่าตัวเองทำได้โอเคนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็หวังพึ่งคะแนนเก็บนิดหน่อย แต่ก็นั่นแหละ กลับมาก็คือตายแบบตุยไปเลยจ้า ก็คือนอนตีหนึ่งครึ่งแล้วก็ตื่นหกโมงครึ่งก็คือนอนอืมนอนไม่พอนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ ทำอะไรแล้วก็ยังไม่ได้ take nap เลย แล้วก็ห้าทุ่มแล้วเพราะฉะนั้นเหนื่อยมากๆแล้วก็คิดว่าจะนอนในเร็วๆนี้นั่นแหละมันบอกแค่นี้เจอกันเมื่อเราเจอกัน อ๋อใช่ทุกคนยังมีงานด้วยแหละ ส่งวันจันทร์ <laughs> ก็ไปเรียนกัน
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลาสองทุ่ม แล้วคือแบบ เพื่อนปิ๊งไลน์มาคือเยอะมาก แต่ว่าปิ๊งยังอ่านไม่จบสักวิชาที่จะสอบในวันจันทร์เลยนะคะ เพราะว่าวิชาแรกที่ปิ๊งอ่านก็คือพระพุทธนั่นเองนะปิ๊งจะให้ดูเว้ยว่ามันเยอะขนาดไหนทำไปทั้งหมดครึ่งหนึ่งแล้ว เกือบจะครึ่งหนึ่งแล้ว ดูดิ สีน้ำตาลคือแบบ ตอนนี้ก็คือแบบสี่หน้ากว่าๆแล้วอะปิ๊งก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าปิ๊งจะได้อ่านอีกสองวิชาเมื่อไหร่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือคืนนี้ plan ก็คือคืนนี้ปิงจะต้องอ่านพระพุทธให้จบนะคะ ไม่งั้นก็จะอ่านอีกสองวิชาไม่ทัน เป็นไงเป็นกันค่ะ <laughs> อัปเดต อัปเดตนะคะ ตอนนี้พระพุทธเสร็จแล้ว สรุปก็คือทำไปทั้งหมดเจ็ดหน้า ยังเหลืออีกสองวิชานะคะทุกคน ปิงจะเก็บหนึ่งวิชาไว้อ่านพรุ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะอ่านอีกหนึ่งวิชานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มสี่สิบเก้าแล้วจะห้าทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะพรุ่งนี้เราตื่นสายได้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาจะสี่โมงแล้ว แล้วคือแบบปิงอะยังอ่านวิชาที่สองไม่เสร็จเลย แล้ววิชาสุดท้ายคืออะไร วิชาสุดท้ายคือฟิสิกส์ค่ะฟิสิกส์ปิงจะต้องใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงในการอ่านนะคะ ก็ คืนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยอะแบบมันเหนื่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วไงวันนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยมีสมาธิ แล้วมันก็ใช้เวลานานกว่าที่คิดเยอะมากที่จริงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยวิชาเนี้ย current situation ค่ะ ข่าวดีและข่าวร้ายไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนอย่างแรกก็คือปิงทำสรุปเสร็จแล้วเล่มนี้ก็คือแบบถึงหน้าสุดท้ายเลยนี่อยากให้ดูดื้อหน้าสุดท้ายเลย ก็คืออันเนี้ยเป็นสูตรฟิสิกส์ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าข่าวร้ายก็คือพรุ่งนี้ปิงต้องส่งงาน present นะคะ แล้วก็เดี๋ยวห้าทุ่มปิงจะต้องไปอัดคลิป present ส่งอาจารย์ แต่ว่าปิงยังไม่ได้ติวแบบยังไม่ได้ลองทำโจทย์ฟิสิกส์เลย ซึ่งถ้าคนเรียนฟิสิกส์ก็จะรู้ใช่ไหมว่าเราจะต้องทำโจทย์นะคะ ท่องสูตรอย่างเดียวทำไม่รอดนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน ปิงก็เลยคิดว่าคืนนี้ก็คงจะยาวๆ เพราะว่าปกติปิงใช้เวลาทำโจทย์นานมากๆนะคะ That's it.
พร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา หรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉัน พอมา เอเน่ถูกค่ะทุกคนเอเน่ถูกเย้